สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะมาให้ความรู้ในเรื่องของตัวอย่างคำซ้อนนะคะ เพื่ออธิบายความหมาย ก็จะมีคำที่นำมาซ้อนกันเนี่ยจะมีคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกันคำที่มีความหมายคล้ายกันมาซ้อนกัน แล้วก็คำที่มีความหมายตรงข้ามกันมาซ้อนกัน ในคลิปนี้จะเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกันนั่นเองค่ะนะคะ จะเป็นตัวอย่างคำนะคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกัน ก็อย่างเช่นบ้านเรือนนะคะ บ้านกับเรือนก็เหมือนกันนะคะ ทรัพย์สินอย่างเงี้ยค่ะ ขัดขวางนะขัดกับขวาง ดูแล ดูกับแลก็ความหมายเหมือนกัน ใหญ่โตก็เหมือนกันนะคะ เสื่อสาด มากมาย อ้วนพี จิตใจนะจิตกับใจก็เหมือนกันนะคะ สูญหายนะสูญกับหาย แก่นสารสระแอกอไก่ไม้เอกนอหนู สอเสือสระอารอเรือ ซื่อสัตย์นะคะ เงียบสงัด ห้างร้านนะคะ ห้างกับร้านก็เหมือนกัน กักตุนนะคะ มิตรสหาย อันนี้ก็มิตรกับสหายก็ความหมายเดียวกันนะคะ แล้วก็ทรัพย์สมบัติ แบบฟอร์ม เหตุการณ์ เสบียงอาหาร สนุกสนาน เจือจาน เจือจะไม่ใช่ค่ะ สนุกสนาน แล้วก็ข้าทาส บ่าวไพร่ ข้าวปลา เดือดร้อน ค้ำจุน ที่หลับที่นอน สร้างสรรค์ แกว่งไกว แจ่มแจ้ง ถกเถียง ปีนป่าย หม่นหมอง กักขัง ค้างคา ข่มเหง คัดเลือก ใช้จ่าย ทิ้งขว้าง ปิดบัง เพิ่มเติม นะคะ แล้วก็มีรักใคร่ ป้องกัน ว่างเปล่า ตรวจสอบนะคะ ตรวจกับสอบ แล้วก็มีโต้แย้งนะคะ โต้แย้ง แล้วก็มียื้อแย่งค่ะนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะ ใครมีคำไหนเพิ่มเติมนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ